สู่ช่วงที่สองนะคะมาติดตามภารกิจรองนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่กันบ้างนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ภาคใต้นะคะมอบนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยนะคะเน้นย้ำทุกหน่วยทุกระดับพื้นที่ค่ะสร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนค่ะนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะลงพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะคะเยี่ยมให้กำลังใจและมอบสิ่งของให้แก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนในสังกัดกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดปัตตานีจำนวน ห้าร้อย ชุดค่ะพร้อมให้โอวาทขอให้ทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งเพื่อความสงบสุขของพี่น้องประชาชนค่ะจากนั้นนะคะก็ได้เดินทางไปยังโรงแรม ซี เอส ปัตตานีนะคะมอบนโยบายสำคัญของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยให้กับบุคลากรในสังกัดกรมการปกครองในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมกันนี้นะคะก็ได้กล่าวว่าการเดินทางมาครั้งนี้เนี่ยเพื่อมอบแนวทางนโยบายแล้วก็การพลิกฟื้นพัฒนาพื้นที่ให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในสถานการณ์ที่ดีขึ้นแล้วก็เชื่อมั่นว่า พยายามพยายามความพยายามของรัฐบาลค่ะที่จะสร้างสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ผ่านกลไกต่างๆจะสร้างโอกาสสร้างรายได้ทำให้ผู้คนและนักท่องเที่ยวนะคะทั้งในและต่างประเทศเดินทางมาท่องเที่ยวมาลงทุนและก็ใช้ชีวิตในพื้นที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะซึ่งเรื่องนี้ก็จะสามารถพลิกฟื้นจากสถานการณ์ความรุนแรงสู่โอกาสและความสงบสุขได้ ก็ได้เน้นย้ำนะคะทุกหน่วยงานร่วมกันพัฒนาในทุกมิติทางด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม การสร้างความเข้าใจ การให้บริการพี่น้องประชาชน ให้เกิดความสะดวกในการเข้าถึงบริการภาครัฐค่ะ